เปิดฉากรักอีกคู่ เอ พศินประกาศข่าวช็อกเลิกแฟนสาวหลังเพิ่งเปิดตัวไม่กี่เดือนลั่นรักกันที่ความเป็นจริงดีที่สุดแล้ว ด้านแฟนสาวโพสต์ขอโทษแฟนคลับ เปิดตัวได้เพียงเดือนกว่าก็ปิดฉากรักเป็นที่เรียบร้อยสำหรับนักแสดงหนุ่ม เอ พศิน ซึ่งก่อนหน้านี้ได้พาอดีตภรรยาและลูกไปออกรายการ Take Me Out Thailand เพื่อตามมาหารักแท้ที่จะมาเป็นคู่ชีวิต จนได้เภสัชกรสาวคนสวย บุ๊กนิชารี ที่สามารถพิชิตใจเอ พศิน อดีตภรรยาและลูกได้ในที่สุด กระทั่งเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ พศิน ได้เปิดตัวแฟนสาว บุ๊กนิชารี อย่างเป็นทางการพร้อมกับโพสต์คลิปวิดีโอสุดหวานใส่เสื้อคู่ไปเที่ยวทะเลด้วยกันท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกับความรักครั้งใหม่ของ เอ เป็นจำนวนมาก ล่าสุด วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลับมีเรื่องช็อกหนักไปทั้งโซเชียล เมื่อ เอ พศิน ได้ประกาศเลิกรากับแฟนสาว บุ๊กนิชารี ที่เพิ่งจะเปิดตัวเพียงไม่กี่เดือนเป็นที่เรียบแล้ว โดย เอ พศิน ได้โพสต์คลิปวิดีโอรวมโมเมนต์แห่งความสุขที่มีกับแฟนสาวบุ๊ก พร้อมเขียนแคปชั่นถึงแฟนสาวว่า อย่าเสียใจกับสิ่งที่ทำให้คุณยิ้ม ถนนมิตรภาพตรงข้ามตึกทรูอยู่ห่างจากอาคารพลัสพอสมควรแต่ก็เป็นทางเลือกที่ใกล้ที่สุด เพราะไทม์ของแต่ละคนมีเหลือไม่เท่ากัน ท้ายที่สุดก็ยังดูแลกันได้ถ้าเข้าใจในความลักษณะของกันได้มากพอ แม้ว่าเราต่างก็มีสิทธิ์โดยชอบธรรมในการใช้ชีวิตของตนเองอยู่ทั้งชีวิตก็ตาม คำว่าเห็นแก่ตัวกับรักตัวเองแม้จะใกล้เคียงในทางนามธรรมแต่นัยยะแห่งคุณค่านั้นไม่เคยเท่ากันเป้าหมายและอัตตาตัวตนจะเป็นผู้กำหนดความต่างนี้ของแต่ละคน ที่สุดแล้ว relationship ที่ใกล้ชิดกันในระดับของการเดินทางสู่คู่ชีวิต บ่อยครั้งอาจจะลืมสิ่งสำคัญที่เรียกว่า ความเคารพให้เกียรติกันเคารพกันและ support กันและกันทั้งเวลาที่อยู่ด้วยกันและห่างไกลกัน และสำคัญที่สุดคือความซื่อสัตย์และจริงใจในทุกการกระทำแล้วเราจะได้เกราะอันทรงเกียรติที่เรียกว่า ความไว้วางใจ แถมช่วงหนึ่งของคลิปวิดีโอดังกล่าว เอโพสต์ภาพกลุ่มห้องแชทของแฟนคลับ เอกับแฟนสาวพร้อมแจ้งข่าวกับแฟนคลับทั้งคู่ได้เลิกรากันแล้วว่า ต่อไปเราจะอยู่กับความจริงไม่จิ้นแล้วรักกันที่ความเป็นจริงดีที่สุดแล้วและผมสบายใจ ขอโทษด้วยครับเรายังเป็นเพื่อนที่ต่อกันวันข้างหน้าขอให้แฟนสาวมีความรักที่ดี ขณะที่บุ๊กเข้ามาตอบในกลุ่มแฟนคลับของเธอว่า ขอโทษนะคะที่เป็นให้มากกว่านี้ไม่ได้ด้วยอะไรหลายๆอย่างหนูพยายามปรับตัวแล้วแต่นิสัยบางอย่างหนูรู้สึกว่าเราเข้ากันไม่ได้จริงๆขอบคุณที่ให้ความรู้สึกดีๆกับหนูนะคะ หนูรับรู้ได้นะหนูขอโทษที่ตอบรับความรู้สึกที่ดีของพี่ไว้ไม่ได้ ยังไงก็ยังเป็นพี่น้องกันได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ